มาถึงช่วงคิดถึงคุณจังนะคะ และแน่นอนค่ะ หนุ่มหล่อเท่นะเป็นไงล่ะ
กลุ้มใจ
อยู่ข้างๆดิฉันเช่นเคยค่ะ วันนี้เราคุยกันถึงวัยรุ่น
สวัสดีครับพี่เปิ้ลวันที่สองนะเนี่ย
ใช่วันนี้เราคุยถึงวัยปัจจุบันนี้แหละหนุ่ยวัยรุ่นนะฮะทำยังไงเนี่ยถึงดูวัยรุ่นตลอดเวลา
ได้ครับพี่ครับ ผมไม่ค่อยมีสาระพี่เปิ้ล เชื่อว่าคนมีสาระมากมันจะเครียดอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ เหรอ
อย่าไปเอาสาระมันมาก
เออใช่เนี่ยพี่ก็เหมือนกัน
ใช้ชีวิตไปแบบ
เบื่อนะอะไรที่มีสาระเนี่ย
อย่าไป เนาะเนาะเนาะคือผมไม่ค่อยมีสาระครับพี่เปิ้ลเวลาคิดอะไรเครียดมากๆแล้วมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
มีไม่มีสาระแต่จริงจังกับชีวิตแน่ได้ป่ะ
ได้ครับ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 
โอเค เอามาคุยถึงวัยรุ่นเมื่อวานนี้เราบอกแล้วว่าวัยเด็กนี่ก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆอยู่กับธรรมชาติพอเริ่มเป็นวัยรุ่นหนุ่ยบอกว่าเราก็เริ่มมาฟังเพลงหยอดตู้เพลงฟังเพลงและมีวงของตัวเอง
ครับใช่ครับ
มีวงตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
พอผมเริ่มเข้ามศหนึ่งเนี่ยประมาณ15-16เนี่ย
10เท่าไหร่ อืม
ก็เริ่มมีวงดนตรีแล้วแต่ว่าก็เป็นวงโฟกซองกีตาร์โปร่ง3 ตัว
อืม สามตัว
มันเริ่มต้นจากการที่พวกผมแบบว่าเวลาพักเที่ยงก็มานั่ง ริมสนามบาสเล่นกีตาร์กันอะไรเงี้ย
อืม
อาจารย์ที่เป็นภาคภาษาอังกฤษเนี่ยแกก็เห็นพวกเราเฮ้ย มา มาเล่นมาอยู่ชมรมเรากันดีกว่า
อ๋อเหรอ
แล้วก็มา
ชมรมภาษาอังกฤษเนี่ยนะ
แล้วก็แบบว่าเอาอาร์ตกาฟังเกลไปแกะกัน
อ๋ออ่ะก็ดีนะ
เดี๋ยวพอปลายปีปุ๊บก็จะได้ขึ้นไปโชว์กัน
คริสต์มาส
อะไรประมาณอย่างนั้น
ปีใหม่อ๋ออืมแล้วตอนนั้นสามคนใครบ้างอ่ะ
อาจารย์ ก็ ปัจจุบันก็ยังเหลืออีกคนนึงก็คือมานะเนี่ยอ้วนที่เป็นมือกีตาร์
อ๋อว่า มีกีตาร์คุณอ้วน
อีกคนนึงก็ตอนนี้ก็ไปเป็น ช่างก่อสร้างแล้วเป็นบริษัทก่อสร้างแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วหนุ่ย
เขาเอาชื่อออกชื่อได้ไหม
ได้
เขาชื่อศิวพินณเชียงใหม่ตอนนี้เขาก็ไปเป็น
เอายุไม่ใช่ณระยองนะ
ณเชียงใหม่
<laughs> เชียงใหม่
ตอนนี้เขาก็กลายเป็น เสี่ยอู๊ดไปแล้ว
ใหญ่โตใหญ่โตอ่าแล้วเสร็จแล้วหนุ่ยเล่นอะไรกีตาร์เหมือนกัน
กีตาร์ครับ
กีตาร์ด้วยร้องด้วย
ครับผม
โอ้แล้วตอนนั้นโอ้โหผมยาวผมสั้น
มัธยมบ้านนอกเขาไม่ให้ไว้ผมยาวพี่เปิ้ล
อ๋อเหรอเพราะพี่เห็นหนุ่ยภาพแรกก็ผมยาวตลอดเลยนึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ต้องไว้ผมยาวมาตั้งแต่วัยรุ่น
พอผมเข้ามาเรียน ต่อในกรุงเทพนี่
อ๋อค่อยไว้ผมยาว
ก็ไม่มีผมสั้นอีกต่อไปแล้ว
อ่า ยาวตลอดเลย
ได้โอกาสแล้วเราก็เลยไว้ผมยาวกัน
อ่า อ่ะพอโฟกซองตอนนั้นชื่อวงอะไรฮะมีวงไหมหรือไม่มี
ชื่อวง The Clap ที่มาจากคำว่าปู
อ๋อเหรอ
คือ มันคิดอะไรไม่ออกมั้งมันแบบว่า
อืม
สภาพแวดล้อมอ่ะ
ก็ค่อยๆไงค่อยๆเดินค่อยๆไต่นะ
มันไม่ตรงทางส่วนใหญ่อะปู
เออเออเออ เออ
เอาแถข้างเข้าไปตลอด
เออเออเออ เออ
ปูไม่ได้วิ่งอย่างนี้นะ
เออ
ปูใช้ด้านข้างแถไปเรื่อยๆพวกเราคงไม่ตรงทางอ่ะ
เออ อ๋อแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็
แต่จริงๆมันมาจากไอเดียว่าคิดอะไรไม่ออก
อืมอืมอืม
มันรอบๆตัว
เออดีกว่า Three Boys and the Gang อะไรนะเอา The Clap แล้วกัน
เราไปเล่นกีตาร์ริมหาดกันแล้ว ปูแม่งดูแปลกๆดีฮะ
ปูเดินจังหวะเดินตามจังหวะเพลงว่า
เฮ้ยมันดูแปลกๆดีเอามันละ The Clap ก็มาจากคำว่าปู
เออใช่ระยองก็ติดหาดด้วยนี่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอืมแล้วส่วนใหญ่ก็เพลงฝรั่งหมดเลยใช่ไหมพอครูเขาให้แกะเพลงฝรั่งก็เพลงฝรั่งไปเลย
ก็พอมีวงโฟกซองเนี่ย เพลงไทยเพลงแรกๆที่พวกเราแกะก็เป็นพวกของวงชาตรี
อื ม
เพราะมันง่ายมัน
อืมอืม
แล้วก็มีสื่อด้วยสมัยก่อนจะมีหนังสือ IS Song Hit
อ่าอ่า
ก็มีทั้งเนื้อเพลงมีคอร์ด
อืม
ออกมาให้พวกเราเหมือนชอบเพลงอะไรจิตใจตรงกัน
อ่าอ่า
ผูกพันรักไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แกะร้องกัน
อ่า อืมทีนี้แล้วเริ่มมาแบบว่าดนตรีจ๋าเนี่ยตอนไหน
พอจบมศ3ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องไปเรียนต่อ
อืม
วง The Clap ทั้งหมดก็ยกวง
ยกวงไปไหนอะ
เข้ามาเรียนในกรุงเทพ
อ๋อเหรอนึกว่ายกวงไปไหนยก
พี่อ้วนเขาก็ไปเรียนไทยวิจิตรศิลป์
อื
ผมก็ไปเรียนอาชีวศิลป์
ม อืม
จอร์จก็มาเรียนได้ปีแรกเนี่ยไปเรียน
ณเชียงใหม่คนนี้ใช่ไหมจอร์จเนี่ยใช่ไหม
ณเชียงใหม่นี่เขาเข้าไปเรียนทางอีกจังหวัดหนึ่งแล้วไปในตัวเมืองระยองแล้วก็ไปเรียนพวก
อ๋ออ่า อืม
ไม่ใช่เข้าไปเรียนช่างกลพระราม 6แล้วก็
อ่าอ่า
มือกลองผมก็ปีแรกที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็แบบว่า ยังไม่ทันหาโรงเรียนก็ไปโดนรถ ชนเสียชีวิตซะก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออืม
ก็เลยวงก็เลยคล้ายๆกับสมาชิกก็ขาดไป
ขาดหายไป
แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ห่างหายเพราะยังมีวงรุ่นพี่ซึ่ง
อืม
เล่นก่อนหน้าเราเข้ามาเรียนในกรุงเทพก่อนอยู่แล้ว
อ่า อ๋อเป็นวงจากระยองเหมือนกัน
ใช่มาสุมหัวอยู่แถวประตูน้ำ ซอยวัฒนวงศ์
โอ้โห
ซอยนี้
ซอย ซอยนี้นี่ขึ้นชื่อ
ทำไมมันมีพลังงานอะไร
ขึ้นชื่อเรื่องอะไรคะหนุ่ย
มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่จะดึงดูดคนพวกนี้
<laughs> ให้เข้าไป
ให้มาอยู่ในถนนเส้นนั้นหมดเลยผมจำได้ว่า
อืมอืม
พี่เต๋อเคยบอกว่า พวกพี่ก็เดินอยู่ซอยนั้นนะ
อืมเดินหานักดนตรี
เจอพี่จอยพี่จอยก็บอกอ๋อสมัยก่อนพวกผมอะ
พี่จอยกริบเนี่ยเหรอ
คอพับกันอยู่ในนั้นแหละ
อ๋อ
ซอยนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเสร็จแล้วแล้วหนุ่ยรู้ได้ไงว่ารุ่นพี่มาอยู่ซอยนี้พอเข้ากรุงเทพมาต้องตะเวนหาเลยป่ะหรือว่าไง
คือพอเขาเข้ากรุงเทพมาปุ๊บเราก็ได้ข่าวอยู่แล้วว่าพี่ก็อยู่ซอยนี้นะ เปิดห้องซ้อมด้วย
อืม
เราก็พุ่งไปเลย ก็ไปเจอโอ้
อืม ตอนนั้นรุ่นพี่มีใครฮะ
มีพี่ปูซึ่งเป็นมือกลองปัจจุบันตอนนี้แล้วก็มี
พี่ปูมือกลองตอนนี้อ่า
อีกหลายพี่เหมือนกันที่วันนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าก็เป็นคน
แต่ก็เป็นรุ่นพี่ของเรา
รู้สึกพี่ตุ่นนี่เคยเล่นอยู่กับ
พี่ตุ่น
บาลาคูดัสหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อบลาคูดัสอ๋ออ่าอ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวไม่มั่น ใจละเดี๋ยวข้อมูลผิดพลาด
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
แล้วเราก็ตามพวกเขามาเริ่มต้นด้วยการมาดูเขาซ้อมก่อน
อ่า อืม
มาดูเขาเล่นเขาซ้อมกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราเจอสมาชิกเก่าวงเราปุ๊บเนี่ยเราก็เฮ้ยเอาดีกว่า
เออ
เราก็พยายาม
รวมตัวกันนะฮะ
เอาดีกว่าก็คือหมายความว่า มีเองกับข้าแค่สองคนเนี่ยเล่นไม่ได้หรอก
อืมก็คืออ้วนใช่ไหมอ้วนกับหนุ่ยใช่ไหมอ่า
วงล็อก ใช่ฮะ ก็ไปนั่งดูวงพี่ปูไมโครเนี่ยซ้อม
อืมอืมอืม
วงพี่ปูเขาก็จับน้องชายมาเล่นเบส
อ่า
อะไรเงี้ย
น้องชายเขาก็คือพี่
พี่ออสมือเบส
ออสตอนนี้อ่าอ่าออสอ่า
พี่ปูเขาเป็นเจ้าของห้องซ้อมแล้วก็พี่ปูเขา
อืม
มีมือโซโล่อยู่แล้วเรียนอยู่ ลาดกระบังอะไรสักอย่างแล้วเล่นกีตาร์ดีมากอะไรเงี้ย
อืม
พวกเราก็หลงไหลในเสียงกีตาร์เขามานั่งฟังโอ้โห วงประเภทนี้แม่งเราต้อง
อืมแล้วตอนนั้นใครอ่ะใช่กบป่ะยังไม่ใช่
ทำบ้าง ยังไม่ใช่ครับพี่กบยังไม่มาครับ
อ่า อ่าอ่า
พอเสร็จปั๊บพี่ปูก็แบบว่าจริงๆแล้วพี่วุฒิเขาก็เล่นกีตาร์เป็นงานอดิเรกเขาเล่นดีมากแต่ว่าเขา
อืม
บ้านเขาทำธุรกิจใหญ่โตอ่ะ
อืมอืม
วันหนึ่งพี่วุฒิเขาเหมือนกับว่าไม่มีเวลาซ้อมแล้วไอ้อ้วนหนุ่ยมามึงมาเลย
ต้องไปทำธุรกิจแล้ว อืม อืม
เราก็เริ่มซ้อมกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พี่กบเขาก็มากับ วงรู้สึกจะเป็นวงเตรียมอุดม
อ๋อคือตอนนั้นคือวัยรุ่นเลยนะแล้ว
ทุกคนยังเรียนหนังสืออยู่
แล้วเรียนไหมฮะสรุปแล้วเรียนหนังสือไหมฮะ
ก็เลิกเรียนทันทีก็ต้องพุ่งมาที่เนี่ย
อ๋อจริงเหรอหนุ่ยเลิกเรียนเลยเหรอ
ก็ เลิกเรียนไม่หมายถึงว่าโรงเรียนเลิกปั๊บ
อ๋อหมายถึงว่าโอเคโอ้โหพี่นี่คิดนะ
โรงเรียนเลิกปั๊บเราก็จะแบบว่า
อ่าพุ่งมาเลย
มีแม่เหล็กดูดว่าให้เราต้องไปที่นี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อื มแล้วคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมฮะ
จริงๆรู้มาตลอดนะฮะ
อืมไม่ได้ปิดนะ
รู้มาตลอด แต่ก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไรมากนะพยายามจะบอกว่าต้องเรียนให้จบนะทำอะไรก็ได้
ค่ะ อืม
แต่ต้องเรียนให้จบก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของลูกด้วยกว่าแม่จะพ่อแม่กว่าจะหาเงินมาส่งลูกให้เรียนแบบว่า
อืม อืม ค่ะ
มันหายากยิ่งอยู่บ้านนอกเนี่ยเงินหลักพันหลักหมื่นเนี่ยมันยากมาก
อืม เยอะใช่ใช่
มันที่จะแบบว่าส่งลูกมาเรียนในกรุงเทพส่งลูกมาเรียนในกรุงเทพมันไม่ใช่แค่ค่าหนังสือมันต้อง
ค่าที่อยู่ค่ากินโอ้สารพัด
ค่ารองเท้าผ้าใบจิกโกอีก
อ๋อ อ๋อไปชิโก
ค่าแว่นเลแบนอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการเรียนเลยแต่ว่า
อ๋อแต่ว่าเราขอรอไว้ก่อนเออ
ค่าต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยมันเรื่อง
แล้วทำไม
ไร้สาระ
อะไรอะไรทำให้ต้องมีไอดอลหรือมีอะไรสักอย่างที่ทำให้อำพลเป็นอย่างนั้น
พอมาเรียนในกรุงเทพปุ๊บเนี่ยเราพอเราก็เริ่มมีวงของเราต่อพยายามจะสานต่อในสิ่งที่เราอยากทำกันในขณะเดียวกันวันหยุดมีคอนเสิร์ตมีอะไรเราก็ไปดู
อืม อ๋อต้องแต่งตัวนิดนึง
ผมทัน VIP อ่ะวง VIP ผมทันวงอย่าง Butterfly
อ๋อ
ชุด Action อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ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 ก็ไปดูกัน
คือเป็นโหตอนนั้นเป็นหัวก้าวหน้ามากวง Butterfly แบบว่าเล่น
อ่าหัวก้าวหน้า
หัวก้าวหน้ามากเล่นเพลง
<laughs> อ่าพี่จิพี่จอร์ดพวกคุณเป็นหัวก้าวหน้า
คือผมรู้สึกก็ไม่มีใครทำแน่นอนเพลงอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เพลงภาษาฝรั่งนะ
อ่าอ่าใช่ action ภาษาอังกฤษใช่ใช่
เล่นเพลงภาษาอังกฤษ ทั้งอัลบั้มเลย
อ่า
progressive
อ่า
เล่นจังหวะผิดปกติกันแบบว่าไม่ใช่
อ่า
ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกโอ้
เท่เท่เท่
ก็กลายเป็นว่าเราอยากเป็น สาวก อยากเป็นลูกสมุนอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามตามพวกพี่ๆเขา
อ๋อ อ่า อ๋อแล้วก็ตามไปตลอดไหมฮะ
เขาก็ไม่ได้เล่นกันบ่อยอะพวกพี่ๆอะ
ใช่แล้วเขาจะมีอะไรเฉพาะกิจของเขา
โดยเฉพาะชุดแอคชั่นเนี่ยมันเป็นงานเชิงทดสอบมากกว่าผมว่าเป็นงานเชิงทดลอง
อืม อืม
มากกว่า
ค่ะ
แล้ว Butterfly เนี่ยเขารวมกันเนี่ยเขาระดับอาจารย์กันหมดเนี่ยเขาก็คล้ายๆกับว่า
นะ มีของมีของ
แรง ของมันแรงมันต้องเอาออกมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
และทีนี้ถ้าให้พูดถึงวัยรุ่นนึกไปถึงช่วงวัยรุ่นเนี่ยเราเป็นวัยรุ่นประเภทไหน เหมือนวัยรุ่นยุคนี้ไหม
ผมว่าวัยรุ่นสมัยผมนี่มันสภาพแวดล้อมมันยังไม่มีเรื่องยาเรื่องอะไรเยอะมันเท่าสมัยนี้อย่างเก่งก็เป็นเรื่องแค่สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
บุหรี่นิดๆหน่อย
อะไรอย่างนั้นแต่ว่าสมัยนี้มันโอ้มันเละเทะไปหมดแล้วไม่รู้อะไรบ้างแล้วก็ในยุคผมเข้ามาเนี่ยร้านที่จะมีการเล่นดนตรีสดเนี่ยมักจะอยู่ในดิสโก้คลับ
ๆอืม หรืออยู่ในโรงแรมใช่ไหม
ผับจะยังไม่มี
อืม
มันไม่เหมือนยุคนี้เลยยุคนี้เนี่ยคือทุกๆหัวถนนจะมีผับหมดอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราจะดูดนตรีเล่นสดจริงๆทีนึงเนี่ยเราไม่มีปัญญาเข้าไปโรงแรมเอราวัณหรอก
อืม อืมอืม
หรืออย่างโรงแรมดุสิตอะไรเงี้ยเราเข้าไปไม่ได้หรอก
อืม
เราก็ต้องไปคอยตามคอนเสิร์ตแบบ
อืมคอนเสิร์ตแบบทั่วๆไปหน่อย
ล็อกเที่ยงวัน
ตาม อ๋อ
อยู่โรงหนังนู้นโรงหนังนั้นอะไรเงี้ยหรือแบบว่า
อ่า
มหาวิทยาลัยนี้จัด
อืม
อีเวนต์กันขึ้นมาเล่นในสนามกีฬาแล้วก็ไปมั่วนิ่มไปดูเขาอะไร
อืมอืม
อย่างนั้นมากกว่า
แล้วได้มีโอกาสเล่นจริงๆแบบว่าเต็มรูปแบบในตอนไหน
พอผมเริ่ม
ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม
สัก 2-3 ปีได้ที่เรียนหนังสือในกรุงเทพเนี่ยก็เกิดการรวมวงคือพี่ปูเนี่ยก็สุดท้ายพี่ปูก็รวบ4วงนี้ได้
รวบเป็นวงเดียวเหรอ
ใช่พี่ปู
อ๋อ
ก็มีวงผมวงเดอะแคลปที่มาจากระยองวงเขาเองที่มาจากระยองชื่อท็อฟฟี่
อ๋อ
แล้วก็วงพี่บอยจำชื่อวงไม่ได้จริงๆแล้วก็วงพี่กบที่มาจากเตรียมอุดม
อ่าอ่า อ๋อกบนี่มาจากเตรียมอุดม
เข้ามา
อ๋อ
วงขาสั้นกันหมดเลยแต่ว่าพี่กบนี่เด้งออกมาเลย
อ่า อ่า
วิธีการเล่นอะไรของพี่กบเนี่ย
เล่นกีตาร์เนี่ยนะคะ
คือเด้งออกมาเลยอ่ะแบบเล่นเก่งอะไรเงี้ยพี่ปูก็รวบ
อืม อืม
3-4 กลุ่มเนี่ยให้มาเป็นวงเดียวกัน
อืม
แล้วเราก็เริ่มเล่นคอนเสิร์ตแบบขอเขาเล่นบ้าง
อืม
อาเสกสรรผู้ประดิษฐ์ซึ่งแบบว่าเป็นเหมือนกับ กูรูในการ
เป็นคือใช่เป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยพวกเองมาเดี๋ยวมาเล่นที่นี่กันหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
เล่นแล้วก็เอาตังค์ไป 2,500 3,000 อะไรเงี้ย
แบ่งกัน
คือสตังค์ไม่มีความหมายหรอกเพราะว่าเราแค่อยากขึ้นไป
ตอนนั้นเราอยากเล่น
action อยากไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไป action มาจาก Butterfly เนี่ยมา action เลย
เราแบบเราไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าการได้ขึ้นเวทีแต่งตัวมีผมแบบนี้ร้องเพลงแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็เหมือนกับว่าทำในสิ่งที่รักอะเราก็ทำได้เรื่อยๆ
อืม
มันก็ไม่ได้ คาดหวังเรื่องรายได้อะไร
แล้วตอนนั้นชื่อวงอะไรฮะเขาใช้ชื่ออะไร ยังไม่ใช่ไมโครใช่ไหม
แรกๆเลยเนี่ยพี่ปูเขาก็ประมาณใช้ชื่อวงว่านิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเพิ่งรู้แล้วเนี่ยนิวเคลียร์
คือก็คงคิดอะไรไม่ออกมั้งนิวเคลียร์มันดูแรงๆดี
อ๋อโอ้ดูแรงดีโอ้โหนิวเคลียร์เลย
ผมก็เคยเสนอ F4 Phantom ไปอะไรเนี่ยเขาไม่เอา
โอ้ F4 ด้วยนะ
F4 Phantom มันเป็นเครื่องบินรบ
โอ้ F4 Phantom เออเออ
ลำหนึ่งซึ่งสมัยสงครามเวียดนาม
บึ้มเลยอ่า
มันพระเอกอะ
อ่าอ่า
เรานึกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้หรอก
อืม
สุดท้ายแล้วก็ วงไมโครก็ถูกพี่เสกในดูแลไกลๆอะ
ค่ะ
คอยดูแลมาไกลๆอะไรเงี้ย
อืม
เครื่องมือหายอ้าวเอาตังค์ไปซื้อมากันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
จนวันหนึ่งที่แบบว่าเหมือนกับมีงานที่เราจะต้องไปเล่นเปิดให้วงแมคอินทอชบ้าง
อืม
เริ่มขึ้นเวทีที่มีคนเยอะละ
อ่าอ่า
อะไรเช่นเนี้ย ก็ต้องมีชื่อวงสิเดี๋ยวเขาจะได้จำชื่อได้
อ่า เออ
พี่จี๊ดสุนทรสุจริตฉัน Royal Spice เนี่ยแกก็บอกว่าไอ้พวกเองนี่มันต้องไมโคร
อ่า เรียสไปอ่า อ๋อเหรอคะอ๋อพี่จี๊ดเป็นคนตั้งเหรอ
ครับ เป็นไอเดียแรกมาจากเขา
อ๋อ
พวกเราก็เลยคิดว่าเท่ดีว่ะยังแปลไม่ออกเลยมันคืออะไร
<laughs> หมายมาจาก Microsoft ไมโครเวฟ
แต่มันคือไมโครเว้ย เฮ้ยมัน
ไมโครอะไรก็แล้วแต่
ไม่รู้อะมันฝรั่ง
เออ
เอาเลย <laughs> จริงๆมันคืออะไรไม่รู้อะ
เออ
มันเป็นเรื่องของ
ก็หกคนเกาะกลุ่มกันเหนียวแน่นเลย
ใช่
แล้วทุกคนตกลงกันให้หนุ่ยเป็นร้องนำเลยใช่ไหมคะ
แรกๆผมก็ยังจับกีตาร์อยู่นะแต่ว่าเนื่องจาก
อืม
พอวงไมโครเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยมือกีตาร์มันก็จะล้นละ
อ่าเขามีสองคนอยู่แล้ว
พี่กบก็เล่น พี่กบก็เล่นกีตาร์ได้ดีมาก
อืม
พี่อ้วนก็เล่นกีตาร์ได้ดีมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมคงจะต้อง วางแล้วก็มาร้องให้มันจริงจังอะไรเงี้ย
อืมเพราะแบบผมหล่อและเท่ และเสียงดี
จริงผมไม่ได้มองในมุมนั้นนะผมก็
อ่ารู้รู้รู้
รู้สึกว่าเอาละโอเคเองเล่นได้ดีเองเล่นไปเลยเดี๋ยวข้าจะออกไป act ร้องเองอะไรเงี้ยซึ่ง
เออ
nature ผมก็ไม่ใช่คนที่ร้องเพลง เสียงสูงขนาด
อืมอืมขนาด แบบร็อกอู้
C sharp อะไรเงี้ย
อะไรนะ
มันไม่เป็นอย่างนั้นไงผมร้องได้ไม่สูงมาก
อืมอืม
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยต้องถ้าข้าเป็นนักร้องเองก็จะต้องไม่เอาเพลงที่มัน
สูงมาก
ออซซี่ออสบอร์นข้ามร้องไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยคือเองต้องเอาเพลงที่มัน
ๆอ่า
คีย์ที่มันเหมาะสมกับ
ช่วงนั้นก็ร้องฝรั่งเหมือนกันฮะยังร้องเพลงสากลอยู่
ก็ ยังเป็นพวกUFO บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงฝรั่งล้วนๆครับ
อืม แล้วช่วงที่เป็นวัยรุ่นนี่หนุ่มๆล้วนๆแล้วแบบโอ้โหดูเท่ๆทั้งนั้นเลยแล้วผมยาวเกือบทุกคนเลยใช่ไหม
อ๋อพอผมเรียนอาชีวะนี่อาชีวะศิลปะเนี่ยเขาก็ไม่คุมแล้วโรงเรียนศิลปะแล้วก็ปล่อยผมยาวบางทีมันดีหรือประหยัด
อาชีวะก็ยาวอยู่แล้ว อืม <laughs> ไม่
มันไม่
ไม่ต้องตัดผมอ่าสาวๆตามกรี๊ดไหม
ไม่มีใครรู้จักเราหรอก
ตอนนั้นยังไม่มีใช่ไหมคะ
เราขึ้นเวทีเปิดให้วงแมคอินทอชเราก็มาเสร็จแล้วเราก็มายืนดูพวกพี่ต้นพี่อู๋เล่นดนตรีกันเนี่ยเรารู้สึก
อ่า
เขาทำอะไรสาวกรี๊ดไปหมดเลยอ่ะยังไม่ทันร้องเลย
เออ
พี่ต้นเนี่ยแบบแค่แบบตัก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  อะไรอย่างเงี้ยเราโอ้เฮ้ย
อ่า
แปลกดีเว้ยมัน
เออเออเออ
อะไรเงี้ยอยากเป็นมั่งจังอะไรเงี้ย
เออ เออแต่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักเราเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีหรอกครับเพราะว่าวงไมโครไม่มีผลงานนะตอนนั้นเล่นเพลงฝรั่งอย่างเดียว
อืมอืม ค่ะแล้วอยู่กันยังไงฮะอยู่ด้วยกันไหมหรือว่าต่างคนต่างอยู่แล้วมาเจอกันตอนเล่นดนตรี
ทุกคนก็เหมือนกับว่า ไปเรียนหนังสือก็มีหอพัก
อืม
ผมก็พักอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์แล้วก็ แต่พี่ปูเขาก็ทั้งตึกเนี่ยที่เป็นห้องซ้อมอยู่ชั้น4เนี่ยแต่ชั้น1เป็นร้านเสริมสวยชั้น2เปิด ซอยห้องให้คนเช่าอะไรเงี้ย
อ๋อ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 เป็นนักธุรกิจมาตั้งแต่เด็กนะ
ชั้น 3ก็เป็นแบบว่าปล่อยให้คนเช่าแต่สุดท้ายแล้วก็พวกเรานั่นแหละ
อ๋อมาอยู่กันเอง
สุมกันอยู่จนผู้เช่าไม่อยากอยู่
<laughs> หนี <laughs> ทุกคนหนีไปทำวีรกรรมอะไรให้เขาหนีฮะ
โดยปริยาย ไม่มีหรอกครับพวกเราเสียงดังอ่ะ
อ๋อ
พี่นึกออกไหมพี่เปิ้ล
เออนึกออกผู้ชายรวมหัวกันอยู่เออ
ซ้อมดนตรีกันถึงตีหนึ่งตีสองลงมาก็ยังมา
เป็นใครใครก็ไปนะ
มันก็
<laughs> เออ
เลยกลายเป็นว่า หอพักที่เช่าอยู่ก็ไม่ค่อยได้อยู่หรอก ก็มาสุมหัวกันอยู่ในซอยวัฒนวงศ์นั่นแหละ
อืม อืมอืมพ่อแม่ทุกคนทราบไหม
แรกๆเขาก็
ลูกจะเป็นนักดนตรีกันหมดแล้ว
ไม่ค่อยรู้เรื่องนะพี่เปิ้ลหมายถึงไม่ค่อยรู้เรื่องว่าอ๋อตกลงมาสุมหัวกันเหรออะไรเขาไม่รู้หรอกวันหนึ่งเขาก็
อืม เออ
ลงมาคุณพ่อคุณแม่เราก็จะทำพวกน้ำพริกเผา
โอ้ยน่ารักเนอะเนี่ยดูสิ
กุ้งแห้ง อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวลูกจะอดพอรู้ว่าลูกเนี่ยให้ตังค์มาต้นเดือนน่ะ
เออ
อาทิตย์เดียวมันก็หมด
เออ
เขาก็ทำ
ทำอาหารมาให้
ทำเอาปลาเค็มผ่าทำปลาเค็มแห้งมาให้ใส่ถุงใส่อะไรมาแล้วก็ไปตามเราที่หอ
เออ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  อืม
อ๋อไม่ได้กลับมา3 วันแล้ว ความก็เลยแตก
โอ้ ทำยังไงล่ะเนี่ย
แต่เขารู้ว่า จะตามเจอได้ที่ไหนเขาก็ฮัลโหลอยู่ไหนกันเนี่ย
อ่า อืม
เขาก็มาเจออะไรเงี้ย
อืม
มาเจอไม่ได้ดุว่าอะไร ต้องไปเรียนนะอย่า
อ่าคงรู้ว่าลูกชายก็มีกิจกรรมอ่ะใช่ไหมฮะ
ก็เริ่มเป็นวัยรุ่นอ่ะพี่เปิ้ล
อืมอืม
มันเหมือนกับผมตอนนี้กับลูกอ่ะผมก็รู้สึกว่าผมเข้าใจ มีเพื่อนแต่ว่ายาเสพติดยา อย่าไปทำลูกใครก็ท้องนะแล้วก็ต้องเรียนจบอะไรเงี้ยก็พยายามปฏิบัติ
อืม อืม
2-3 ข้อนี้ให้มันรอดไป
มันคือแบบเหมือนกับสะท้อนกลับไปที่น้องกายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมก็ยังถือว่าเป็นวัยรุ่นที่ก็ไม่เหมือนกับยุคนี้นะถ้าเกิดเป็นยุคนี้เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดคุณหนุ่ยเกิดในยุคนี้นี่ อาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยก็ได้เนาะ
อาจจะเป็นยามแล้วก็ได้ไม่แน่เป็นยามขับรถเมล์สาย 14อยู่
<laughs> โอ้ โหคนขึ้นกันตรึมเลยเนี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวนี้ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของวัยรุ่นแล้วตอนวัยรุ่นมีไอดอลอีกไหมฮะนอกจากที่เอ่ยมาแม็กอินทอชพีอะไรของ Royal Spice อะไรเนี่ย
ในเชิงของดนตรีเนี่ยที่ฝังหัวเนี่ยเป็นฝรั่งทั้งนั้นเลย
เหรอ
เป็นพวกนี้ Deep Purple Accept ด้วยนะพี่ต้องหามานะ
เออ เออ Accept ยังไง
Live in Japan อ่ะ
อ๋อเป็นบางชุดด้วยเหรอ
มันมีเทป